ขอผมเถอะถึงกับเอ่ยปากขอต้นสังกัดแล้วนะครับสำหรับฟาบิโอ ควาตาโรกับเครื่องยนต์ลูกใหม่นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะครับที่จะเอาไปใช้กับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าฟาบิโอ ควาตาโรนั้นจะร้องขอทางต้นสังกัดอย่างยามาฮ่านะครับให้มอบเครื่องยนต์ลูกใหม่นะครับกับสเปค สองพันยี่สิบสาม นั้นมาใช้กับการแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับกับสนามที่เหลือกับครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และดูเหมือนว่าฟาบิโอนั้นสุดจะทนแล้วนะครับกับเครื่องยนต์สเปคฤดูกาลนี้โดยฟาบิโอก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะครับก่อนการแข่งขันเอาไว้นะครับว่ากับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่สนามอารากอนประเทศสเปนนั้นมันเป็นสนามที่ยากมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม วัน ของ Yamaha ถึงแม้ว่า session ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นจะสามารถขึ้นไปเป็นจ่าฝูงกับการทำเวลาที่ดีที่สุดได้นับเพียงไม่นานและฟาบิโอนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นห่วงกับการแข่งขันในสนามอารากอนมากๆนะครับใน sector ของทางตรงนั้นมันก็มีส่วนมากๆที่อาจจะต้องเสียอันดับให้กับคู่แข่งอย่างดูคาติหรือว่าจะเสียให้กับเอพิเลียนะครับและอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นเกิดความกังวลนั้นก็คือในเรื่องของคะแนนตารางสะสมนั่นเองนะครับเพราะว่าเดิมทีนะครับกับอันดับนะครับในตารางคะแนนสะสมนั้นฟาบิโอ ควาตาโรนั้นนำฟรานเชสโก บัญญาอยู่เกือบหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแต่ล่าสุดนะครับสถานการณ์นั้นมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อฟรานเชสโก บัญญานั้นไล่เก็บชัยชนะมาอยู่เรื่อยๆนะครับและทำให้คะแนนนั้นมันร่นมาเหลืออยู่เพียงแค่สามสิบคะแนนเท่านั้นฟรานเชสโก บัญญาก็จะไล่ตามฟาบิโอ ควาตาโรทันแล้วนะครับถ้าจะพูดกันตรงๆมันก็มีผลกับการรักษาแชมป์โลกในสมัยที่สองของฟาบิโอ ควาตาโรอยู่นะครับและอันดับในตารางคะแนนสะสมนั้นนะครับมันกลายมาเป็นความกดดันนะครับในการแข่งขันและการทำงานแต่ละสุดสัปดาห์ของการแข่งขันด้วยนะครับล่าสุดนะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการแข่งขันที่สนามอารากอนผมบอกได้เลยนะครับว่าอารากอนมันเป็นสนามที่ยากมากๆแม้ว่าที่ผ่านมายามาฮ่านั้นจะเคยทำเวลาได้ดีก็ตามฟาบิโอนั้นหมายความว่าการที่ยามาฮ่านั้นสามารถทำเวลาได้ดีนั่นคือการที่นักแข่งนั้นจะต้องทุ่มอย่างสุดตัวนะครับกับการที่ยามาฮ่านั้นจะได้เวลาที่ดีออกมาพูดง่ายๆก็คือการที่ได้เวลาที่ดีออกมานั้นนักแข่งของยามาฮ่านั้นจะต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับส่วนใหญ่แล้วที่อารากอนเวลาที่ดีของยามาฮ่านั้นจะมาจาก session ของการซ้อมซะเป็นส่วนใหญ่แต่สำหรับการแข่งขันจริงๆนั้นมันตรงกันข้ามกับเวลาที่ซ้อมเสมอหลังจากมิซานโน test ผมอยากจะวางเครื่องยนต์ปี สองพันยี่สิบสอง ลงและเอาเครื่องยนต์ปี สองพันยี่สิบสาม ลงการแข่งขันซะเลยแต่ความเป็นจริงที่เรารู้กันผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้และผมต้องสู้กับเครื่องยนต์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ไปจนหมดฤดูกาลและต้องมารอดูว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ผมให้คำสัญญาได้เลยตรงนี้ว่าผมจะทำผลงานแต่ละสุดสัปดาห์นั้นให้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้เปโก้นั้นก็ร่นคะแนนมาหาผมเรื่อยๆในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกเดิมทีผมห่างกับฟรานเชสโก บัญญาอยู่เกือบหนึ่งร้อยคะแนนแต่ณตอนนี้ฟรานเชสโก บัญญานั้นสามารถร่นคะแนนมาเหลือเพียงแค่สามสิบคะแนนถ้วนๆและสิ่งที่ผมทำได้กับที่เหลือของฤดูกาล สองพั พันยี่สิบสอง นั้น คือผมจะต้องรีดประสิทธิภาพของผมออกมาให้หมดจด และจะต้องป้องกันแชมป์โลกในสมัยที่สองของผมให้ได้ แล้วมารอดูกันครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ